คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีถนอมกระชายเอาไว้ทานนานๆข้ามปีมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะสำหรับกระชายก็หลายๆท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามีหัวโตอยู่ใต้ดินค่ะ กระชายกับครัวไทยนี่ขาดกันไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนไทยนิยมทำขนมจีน แกงป่า หรือว่าต้มดื่มทำเป็นน้ำสมุนไพรป้องกันโรคได้หลายโรคเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่ชาวสวนจะนำมาขายก็จะล้างเศษดินเศษโคลนออกบางส่วนค่ะ ก็จะยังมีเศษดินติดอยู่แบบนี้เยอะมากๆเลยนะคะ เราก็จะมาแกะหรือว่ามาเด็ดส่วนที่เป็นรากออกค่ะ และส่วนหัวตรงนี้ก็สามารถนำไปปลูกหรือว่าปอกเปลือกแล้วมาซอยบางๆ ก็สามารถนำไปปรุงอาหารได้เหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปล้างน้ำก่อนค่ะ ล้างขัดเบาๆให้เศษดินเศษโคลนออกไปนะคะ จากนั้นก็จะมาเตรียมน้ำในชามก็ประมาณสองลิตรค่ะ แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูประมาณสองช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แล้วก็คนให้เกลือละลาย ถ้าหากบ้านไหนไม่มีน้ำส้มสายชูก็ใช้เกลือป่นอย่างเดียวก็ได้ค่ะ สำหรับส่วนนี้ก็จะเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ แม้กระทั่งล้างสารเคมีหรือว่าปุ๋ยต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่ในหัวกระชายค่ะ จะแช่หัวกระชายในน้ำเกลือและน้ำส้มอีกสิบนาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วก่อนที่จะเทน้ำที่แช่ออกก็ขัดหัวกระชายเบาๆค่ะ เพื่อให้เศษดินเศษโคลนที่เปื่อยยุ่ยหลุดออกง่ายๆค่ะ จากนั้นก็จะล้างด้วยน้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ เวลาเรามาทำอาหารจะได้ไม่ต้องล้างอีกนะคะ จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำหรือว่าจะซับให้แห้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อว่าเวลาเรานำไปแช่ในช่องฟรีซจะได้ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งกระชายจะได้ไม่ติดกันค่ะ แล้วก็นำมาตัดหัวตัดท้ายหรือว่าเฉือนส่วนที่ดำๆออกค่ะ วิธีเก็บจะหั่นเป็นทางยาวก่อนนะคะ ซอยแบบนี้ก็จะเหมาะมากๆสำหรับเมนูแกงป่าค่ะ เสร็จแล้วก็นำใส่ถุงพลาสติกค่ะ ใส่แต่ละถุงก็ควรจะใช้ได้หนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำมาปรุงอาหารก็จะได้หยิบสะดวกค่ะ ไม่ต้องหยิบออกมาละลายน้ำแข็งทีละเยอะๆค่ะ หรือว่าจะหั่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะนำไปโขลกทำเป็นน้ำสมุนไพรหรือว่าทำน้ำยาขนมจีนก็ได้ค่ะ แล้วก็นำใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าหากท่านไหนไม่มีกล่องก็รัดด้วยหนังยางเหมือนรัดแหนมก็ได้นะคะ และวิธีเก็บอีกวิธีหนึ่งจะซอยเป็นแว่นๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะสะดวกทุกๆเมนูเลยนะคะ ซอยละเอียดละเอียดไว้ก็จะได้โขลกง่ายๆค่ะ วิธีเก็บก็เหมือนกันค่ะ แต่ละถุงก็ให้ใช้ได้หนึ่งครั้งค่ะ เวลาหยิบมาปรุงอาหารก็จะได้สะดวกสะดวกนะคะ แล้วก็นำลงใส่กล่องพลาสติก จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นในช่องฟรีซ เท่านี้เราก็จะเก็บกระชายไว้ทานได้นานๆข้ามปีแล้วค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ได้หลายๆปีเลยนะคะ และนี่ก็คือเป็นวิธีถนอมกระชายที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ